คุณเคยสังเกตไหมครับ ในวันที่อากาศร้อนอบอ้าวมาทั้งวัน จู่ๆท้องฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนสี เมฆสีเทาก่อตัวหนาขึ้น ลมพัดแรงขึ้น และวินาทีแรกที่หยดฝนตกกระทบลงบนพื้นดินแห้งผาก มันจะมีกลิ่นบางอย่างลอยขึ้นมา กลิ่นนั้น หอมสดชื่น เย็นสบาย และให้ความรู้สึกโหยหาอย่างประหลาด สำหรับหลายคน กลิ่นนี้คือสัญญาณของความผ่อนคลาย คือกลิ่นของบ้าน หรือคือกลิ่นของความทรงจำในวัยเด็กที่วิ่งเล่นกลางสนามหญ้า เราเรียกมันว่า กลิ่นดิน หรือกลิ่นฝน แต่คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าจริงๆ แล้ว กลิ่นนี้มันคืออะไร มันมาจากไหน ในเมื่อน้ำฝนที่ตกลงมานั้น แท้จริงแล้วมันไม่มีกลิ่น แล้วกลิ่นหอมสดชื่นนี้ถูกปรุงแต่งขึ้นมาจากอะไร วันนี้ผมจะพาคุณดำดิ่งลงไปในความลับของธรรมชาติ เพื่อไขปริศนาของกลิ่นที่เก่าแก่ที่สุดกลิ่นหนึ่งของโลก กลิ่นที่นักวิทยาศาสตร์ ตั้งชื่อให้มันอย่างไพเราะว่า เพทริคอร์ คำว่าเพทริคอร์ไม่ใช่คำที่มีมาแต่โบราณครับ แต่มันถูกบัญญัติขึ้นเมื่อปีคศ หนึ่งเก้าหกสี่ หรือประมาณ หกสิบ ปีที่แล้วนี่เอง โดยนักวิจัยชาวออสเตรเลียสองท่าน คืออิซาเบล จอยแบร์ และริชาร์ด โทมัส พวกเขานำคำในภาษากรีกโบราณสองคำมารวมกัน ได้แก่ คำว่าเพทราที่แปลว่าหิน และคำว่าไอคอร์ซึ่งคำนี้มีความหมายที่เท่มากครับ เพราะในตำนานกรีก ไอคอร์คือโลหิตสีทองที่ไหลเวียนอยู่ในกายของทวยเทพ เป็นสิ่งที่ทำให้เทพเจ้าเป็นอมตะ ดังนั้นเพทริคอร์จึงมีความหมายโดยนัยยะว่า โลหิตของหิน หรือเลือดของทวยเทพที่หลั่งรินจากก้อนหิน ฟังดูขลังและโรแมนติกใช่ไหมครับ แต่ในทางวิทยาศาสตร์แล้ว เลือดของหินนี้ไม่ได้เกิดจากเวทมนต์ แต่มันเกิดจากส่วนผสมปรุงรสมือฉมังของธรรมชาติ สาม อย่างมารวมกัน ส่วนผสมแรกมักจะเดินทางมาถึงจมูกของเราก่อนที่ฝนเม็ดแรกจะตกถึงพื้นเสียอีก คุณเคยได้กลิ่นฉุนจางๆ คล้ายคลอรีน หรือกลิ่นสะอาดสะอาดๆเวลาที่พายุฝนฟ้าคะนองกำลังจะมาไหมครับ นั่นคือกลิ่นของโอโซนครับ ไม่ใช่โอโซนในชั้นบรรยากาศที่ปกป้องโลกนะครับ แต่เป็นปรากฏการณ์ทางเคมีที่เกิดขึ้นสดๆ ร้อนๆ ตรงหน้าเรา เมื่อสายฟ้าแลบ หรือเกิดประจุไฟฟ้าแรงสูงในก้อนเมฆ พลังงานมหาศาลนี้จะผ่าโมเลกุลของก๊าซออกซิเจน ที่เราหายใจเข้าไปให้แตกตัวออก อะตอมออกซิเจนที่แตกตัวจะรีบไปจับคู่กับโมเลกุลออกซิเจนอื่น ๆ จนกลายเป็นก๊าซชนิดใหม่ ที่มีออกซิเจน สาม อะตอม นั่นคือ โอ ยู บี หรือโอโซนนั่นเองครับ กระแสลมจากพายุจะพัดเอากลิ่นโอโซนนี้ลงมาจากท้องฟ้าสู่จมูกของเราทำให้เรารู้ตัวล่วงหน้าว่าพายุกำลังจะมาแล้วนะ นี่คือด่านหน้าของความสดชื่นครับ แต่พระเอกของกลิ่นฝนไม่ได้มาจากฟ้าครับ มันมาจากดิน ในผืนดินที่เราเหยียบย่ำ มีสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กอาศัยอยู่นับล้านล้านตัว หนึ่งในนั้นคือแบคทีเรียกลุ่มที่ชื่อว่า Streptomyces เจ้าแบคทีเรียพวกนี้มีหน้าที่สำคัญในการย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ เพื่อเปลี่ยนเป็นปุ๋ย แต่ในกระบวนการดำรงชีวิตของมัน เมื่อดินเริ่มแห้งแล้ง หรือเมื่อพวกมันกำลังจะตาย มันจะสร้างสปอร์เพื่อความอยู่รอด และในกระบวนการนี้เอง มันได้ผลิตสารเคมีชนิดหนึ่งออกมาเป็นผลพลอยได้ สารนั้นชื่อว่า จีโอสมิน จำชื่อนี้ไว้ดีนะครับ เพราะนี่คือหัวใจของกลิ่นฝน จีโอสมิน คือสารที่มีกลิ่นดิน กลิ่นโคลน กลิ่นอับชื้นแบบธรรมชาติ ความน่าทึ่งที่สุดคือ จมูกของมนุษย์เราไวต่อกลิ่นจีโอสมินนี้อย่างเหลือเชื่อครับ เชื่อไหมครับว่าเราสามารถได้กลิ่นนี้ แม้จะมีปริมาณเพียงแค่ ห้า ส่วนในล้านล้านส่วน ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพ เหมือนเราหยดสารนี้เพียงแค่หยดเดียวลงในสระว่ายน้ำขนาดมาตรฐานโอลิมปิก จมูกมนุษย์เราก็ยังสามารถดมกลิ่น และรู้ได้ทันทีว่ามีมันอยู่ มนุษย์เราไวต่อกลิ่นนี้มากกว่าที่ฉลามได้กลิ่นเลือดในทะเลเสียอีกครับ ส่วนผสมสุดท้ายที่มาเติมเต็มความหอมละมุนคือ น้ำมันจากพืชครับ ในช่วงฤดูแล้ง หรือช่วงที่ฝนทิ้งช่วงนานๆ พืชพันธุ์ต่างๆ จะผลิตน้ำมันระเหยออกมา น้ำมันเหล่านี้ประกอบด้วยกรดไขมันหลายชนิด เช่น stearic acid palmitic acid หน้าที่ของน้ำมันเหล่านี้คือการเคลือบเมล็ดพันธุ์และหน้าดินเอาไว้ เพื่อยับยั้งไม่ให้เมล็ดพืชงอกออกมา ในช่วงที่น้ำไม่เพียงพอ มันคือกลไกการเอาตัวรอดของพืชครับ น้ำมันเหล่านี้จะสะสมอยู่ตามก้อนหินและพื้นดิน รอคอยเวลา และเมื่อฝนตกลงมา น้ำฝนจะชะล้าง และปลดปล่อยน้ำมันเหล่านี้ให้ลอยฟุ้งกระจายขึ้นมาผสมกับจีโอสมิน กลายเป็นกลิ่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เรารู้จักส่วนผสมครบแล้ว ทั้งโอโซน จีโอสมิน และน้ำมันพืช แต่คำถามคือ กลิ่นพวกนี้มันอยู่ที่พื้น แล้วมันลอยขึ้นมาเข้าจมูกเราได้อย่างไร คำตอบอยู่ที่ฟิสิกส์ของเม็ดฝนครับ ในปี สองพันสิบห้า ทีมนักวิทยาศาสตร์จาก เอ็ม ไอ ที ได้ใช้กล้องความเร็วสูงจับภาพวินาทีที่ฝนตกกระทบพื้น และพวกเขาก็ค้นพบสิ่งที่สวยงามราวกับงานศิลปะ เมื่อหยดน้ำฝนตกลงบนพื้นดินที่มีรูพรุน มันจะดักจับฟองอากาศเล็กๆเอาไว้ที่ด้านล่างของหยดน้ำ ฟองอากาศเหล่านี้จะลอยย้อนขึ้นมาที่ผิวน้ำอย่างรวดเร็ว เหมือนฟองฟู่ในแก้วแชมเปญ และเมื่อฟองอากาศแตกที่ผิวน้ำ มันจะระเบิดออก และพ่นละอองลอย หรือแอโรซอลขนาดเล็กจิ๋วจำนวนมหาศาลขึ้นสู่อากาศ เจ้าละอองลอยเหล่านี้นี่แหละครับ คือพาหนะที่บรรทุกกลิ่นจีโอสมินและน้ำมันพืช ให้ลอยฟุ้งกระจายไปตามลม จนมาแตะที่จมูกของเรา นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมฝนตกปรอยๆ ถึงมีกลิ่นหอมกว่าฝนตกหนัก เพราะฝนที่ตกหนักเกินไปจะชะล้างสารเคมีและกลบฟองอากาศจนหมดทำให้กลิ่นไม่สามารถฟุ้งกระจายได้ดีเท่ากับฝนแรกที่ตกเบาๆนั่นเองครับ เราเข้าใจกลไกของมันแล้ว แต่ทำไมมนุษย์เราถึงรู้สึกดีกับกลิ่นนี้ ทำไมมันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย นักมนุษยวิทยาสันนิษฐานว่า นี่คือมรดกตกทอดทางวิวัฒนาการจากบรรพบุรุษของเราครับ ในยุคดึกดำบรรพ์การอยู่รอดของมนุษย์ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศโดยตรง กลิ่นฝนหมายถึงน้ำซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดของชีวิต กลิ่นฝนบอกให้รู้ว่าความแห้งแล้งกำลังจะสิ้นสุดลง พืชพันธุ์จะงอกงาม สัตว์จะออกมาให้ล่า และเราจะมีน้ำดื่ม สมองของมนุษย์จึงถูกตั้งโปรแกรมให้ตอบสนองต่อกลิ่นเพทริคอลในเชิงบวก มันคือสัญญาณของความหวังและการมีชีวิตรอด ความรู้สึกสดชื่นที่เราได้รับในวันนี้ จึงเป็นเสียงกระซิบจากบรรพบุรุษที่ส่งต่อมาในยีนของเรา ว่าปลอดภัยแล้วนะ น้ำมาแล้ว ไม่ใช่แค่มนุษย์นะครับ สัตว์อย่างอูฐในทะเลทราย ก็สามารถได้กลิ่นจีโอสมินได้ไกลหลายกิโลเมตร เพื่อใช้เป็นเข็มทิศนำทางไปหาแหล่งน้ำ ธรรมชาติช่างน่าทึ่งจริง ๆ ครับ ครั้งต่อไปที่ฝนตก ลองวางโทรศัพท์ลง ปิดเสียงรบกวนจากรอบข้าง แล้วสูดหายใจเข้าลึกๆนะครับ ให้จมูกของคุณสัมผัสกับเพทริคอล ลองจินตนาการถึงการทำงานร่วมกันของสายฟ้า แบคทีเรียตัวจิ๋ว พืชพันธุ์ และฟิสิกส์ของหยดน้ำที่บรรจงปรุงแต่งกลิ่นนี้ขึ้นมาเพื่อคุณ กลิ่นหอมหลังฝนตกจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือบทกวีของธรรมชาติที่เล่าเรื่องราววัฏจักรของชีวิต เป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้ในวันที่ฟ้ามืดมนที่สุด สุดท้ายแล้ว ความชุ่มชื้นและความสดใสจะกลับมาเยือนเราเสมอ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับความชุ่มฉ่ำของชีวิตครับ สวัสดีครับ